สวัสดีครับน้องๆ ในส่วนของการเคลื่อนที่แนวตรง ในวันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงสูตรใช้การคำนวณนะครับ ที่ใช้คำนวณการเคลื่อนที่ ก็จะมีในแบ่งเป็น 2 ลักษณะนะครับ ในกรณีที่เคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ในแนวดิ่ง โดยเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวตรงก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 สูตรด้วยกันก็คือ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2และสูตรที่ 2 ก็คือ s เท่ากับในวงเล็บ u บวก v ส่วน 2 แล้วคูณ t นะครับ ในสูตรที่ 3 ก็เป็น v เท่ากับ u บวก at สูตรที่ 4 ก็คือ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก2 as ในกรณีถ้าเป็นแนวดิ่งนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจาก a นะครับความเร่งนะครับในแนวตรงนะครับ เป็น g แทนนะครับ g ก็คือแรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งค่า g เขาจะกำหนดเป็นค่าเท่ากับนะครับแล้วแต่โจทย์จะกำหนดครับ 9.8 นะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองหรือนะครับ 10 นะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วแต่การกำหนดของโจทย์ ซึ่งในเบื้องต้นนะครับ ในบท EP นี้นะครับ พี่ก็จะอธิบายเกี่ยวกับการใช้สูตรในแนวตรงก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าเกี่ยวกับความเร่งหรืออัตราเร่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 สูตรนะครับ ให้น้องจำเบื้องต้นนะครับ สูตรที่ 1 ก็คือ s เท่ากับ ut บวกเศษ1 2 at กำลัง2สูตรที่ 2 ก็คือ s ในวงเล็บ u บวก v ส่วน 2 คูณ t สูตรที่ 3 ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับ สูตรที่ 4 ก็ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก2 as โดย u นะครับก็คือความเร็วต้น v คือความเร็วปลาย t ก็คือเวลาณขณะใดขณะหนึ่งนะครับ แล้วก็ s ก็คือระยะทางนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเรียกในเรื่องรูปแบบของการกระจัดครับตามที่กล่าวไปนะครับก็คือในสูตรเมื่อกี้นะครับ ก็กำหนด u คือความเร็วต้นนะครับ เมื่อ t เท่ากับ 0 v คือความเร็วปลายเมื่อ t เท่ากับ t ใด ๆ นะครับ a คือความเร่งนะครับคงที่ t ก็คือช่วงเวลาในการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ s ก็คือการกระจัดที่ได้ในช่วงเวลา t นะครับเพื่อให้ความเข้าใจนะครับ เราก็จะมาฝึกทำตัวอย่างโจทย์นะครับ โดยการเลือกใช้สูตรที่เหมาะสมนะครับ ข้อที่1นะครับก็บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ออกจากจุดหยุดนิ่งนะครับ จุดหยุดนิ่งนะด้วยความเร่ง 8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองขณะที่วัตถุมีความเร็วเป็น 20 เมตรต่อวินาทีวัตถุจะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่เมตรนะครับ ในโจทย์ข้อนี้ก็คือเราก็เลือกนะครับ การพิจารณาเลือกใช้สูตรทั้ง 4 สูตรนี้นะครับ ว่าเราจะใช้สูตรไหนก็ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง เริ่มต้นนะครับเราก็ดูนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ออกจากจุดหยุดนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วต้น u เท่ากับ 0 นะครับ เสร็จแล้วก็เขากำหนดอัตราเร่งนะครับ a เท่ากับ 8 เมตรวินาทีกำลังสอง แล้วก็กำหนดความเร็วปลายนะครับเนี่ย วัตถุมีความเร็วเป็นนะครับ ก็เป็น 20 เมตรต่อวินาที เสร็จแล้วโจทย์ถามหาระยะทางก็คือ s นะครับ การกระจัดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็ดูว่าเราจะใช้สูตรอะไร ที่มันมีนะครับ ค่า u ค่า v มี a แล้วก็มี t ที่กำหนดมาให้นะครับ เราก็พิจารณาดูนะครับ เราก็จะเจอว่า สูตรที่ 4 นะครับ v เท่ากับ u กำลังสองบวก v กำลังสองนะครับ อันนี้พี่เขียนผิดนะตึ้ง พี่เพิ่มนิดหนึ่ง v กำลังสอง เท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับ v กำลังสองนะครับเท่ากับ u กำลังสอง v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับ ก็จะมีครบตาม ตัวที่โจทย์กำหนดมานะครับ เราก็แทนค่าเลย v กำลังสองก็คือ 20กำลังสอง u มีค่าเท่ากับ0นะครับ บวก 2a คือ 8 แล้วก็ติดค่า s ไว้นะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ 400 เท่ากับ 82 16s นะครับ เพราะฉะนั้นย้ายข้าง s ก็เท่ากับ 400 หาร 16 เท่ากับ 25 เมตรข้อนี้ก็จะตอบ ระยะทางนะครับ ที่วัตถุอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่ากับ 25 เมตร ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ วิธีการแก้โจทย์ในเรื่องของนะครับวัตถุเคลื่อนที่ ในแนวตรงนะครับ โดยใช้สูตรก็ต้องน้องๆก็ต้องรู้นะครับ โดยหลักการพิจารณาการเลือกใช้สูตรว่า จะใช้สูตรไหนนะครับ ที่จะสามารถ แก้โจทย์ออกมาได้ พยายามดูว่า ตัวที่โจทย์กำหนดออกมากำหนดมาให้นะครับ ว่ามันมีอยู่ในสูตรไหน เราก็ใช้สูตรนั้นในการแก้โจทย์ มาดูตัวอย่างที่2นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ออกจากจุดหยุดนิ่งนะครับ หยุดนิ่งนะครับ เราก็รู้แล้วหยุดนิ่งก็คือ u เป็น0แน่นอน ด้วยความเร่งคงที่ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองอยากทราบว่าเวลาผ่านไป 5 วินาที วัตถุจะมีความเร็วเท่าไหร่ และระยะทางเท่าไหร่ โจทย์ถามหาอะไรบ้างครับ อันดับแรกก็คือความเร็วเท่าไหร่ก็คือ ต้องการหานะครับ v นะครับ แล้วก็ s นะครับหา 2 อย่าง อันดับแรกเราก็ดูนะครับ ถ้าเราจะหา v ก็คือข้อไหนบ้างนะครับที่สามารถหาได้โดยโจทย์กำหนดมาก็คือ u เท่ากับ 0 นะครับ a เท่ากับ 4 เมตรนะครับต่อวินาทีกำลังสองเราก็ดูโจทย์นะ ข้อไหนที่น่าจะทำให้หาค่า v ได้นะครับ เราก็จะรู้ก็คือ ข้อนี้ถูกไหมหา v ได้ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับ โดยเรารู้แล้วว่าหา v นะครับ ความเร็วต้นเท่ากับ 0 แล้วก็ใส่ 0 ไปบวก a กำหนดมาก็คือ 4 นะครับ t นะครับกำหนดมาก็คือ 5 วินาทีนี่พี่ลืมเขียนนะ t เขากำหนดมาเท่ากับ5 sec นะครับ ก็คูณ 5 นะครับ v ก็เท่ากับ 20 ms นะครับ เมตรต่อวินาที เราก็ได้ความเร็วปลายนะครับได้ 20 คราวนี้ก็ถามหา s นะครับ ระยะทาง เราก็ดูเรามี u นะครับ มี a มี t มี v เราน่าจะใช้สูตรไหนในการหาระยะทางใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 คูณ t นะครับ u ก็คือ 0 นะครับ v คือ 20 หาร 2 t เท่ากับ 5 นะครับ คูณ 5 เราก็จะได้ s เท่ากับ 50 เมตร ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้หา s โดยใช้สูตรที่ 1 นี้ก็ได้นะครับเราลองทำดู s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 s เท่ากับ u เป็น 0 นะครับ คูณกับ t ก็ได้ 0 นะครับ เราก็ใส่ 0 ไปบวกเศษ1ส่วน2 a กำหนดมาให้เท่ากับ 4 นะครับ t กำหนดมาให้เท่ากับ 5 นะครับ ก็เป็น 5กำลัง2 5กำลัง2ก็ได้ 25 นะครับ ก็กลายเป็น1ส่วน2คูณ 4 ก็เหลือ 2 นะ 5 5 25 ก็คูณ 25 นะครับ ก็ได้เป็น s เท่ากับ 50 เมตรเหมือนกันเห็นไหมครับ ในการหา s นะครับ เราจะใช้เลือกใช้ได้เลยว่าจะใช้สูตรนี้ ในการหาหรือจะใช้สูตรนี้ในการหา ซึ่งมันก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ 3 นะครับ รถคันหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร็วต้น 10 เมตรต่อวินาที มีความเร่งคงที่ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาที วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าใด อันดับแรกเราก็เขียนก่อนนะครับว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างนะครับโจทย์กำหนด u นะ U นะครับความเร็วต้นเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที กำหนดอะไรมาอีกครับ ความเร่ง A เท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วกำหนดเวลา t เท่ากับ 10 เซก t เท่ากับ 10 เซกนะ เสร็จแล้วเขาต้องการหา s นะครับระยะทาง เราจะใช้สูตรไหนนะครับในการหา s โดยประกอบไปด้วยนะครับมี u แล้วมี a แล้วมี t แล้ว เราก็จะเห็นว่าสูตรนี้นะครับ สูตรที่ 1 ถูกไหมครับ s เท่ากับ ut บวก 1/2 at กำลังสองอย่างที่พี่บอกนะครับเราจะเลือกใช้สูตรไหนเราก็ดูว่าเขากำหนดตัวแปรอะไรมาบ้างนะครับ แล้วตัวแปรไหนที่พอจะเข้าในสูตรได้นะครับ คือมันครบอ่ะมันครบ ในสูตรนะครับเพื่อจะหาออกมาได้อย่างนี้ก็คือสูตร s เท่ากับ ut บวก 1/2 at กำลังสองก็คือ ตัวที่โจทย์กำหนดมามันมี u ใช่ไหมครับ มี a มี t นะครับก็เลยทำให้ สามารถใช้สูตรตัวนี้ได้ เราก็ได้ s เท่ากับ 10 นะครับ u เป็น 10 t คือ 10 เหมือนกันบวก 1/2 a ก็คือ 4 t ก็คือ 10 นะครับยกกำลัง 2 10กำลัง 2 ก็คือ 100 นะตัวนี้เราก็ s เท่ากับ 10คูณ10ก็เป็น 100 บวก 1/2 คูณ 4 คูณ 100 นะครับ เท่ากับ 100 บวกนะครับ ตัวนี้เราก็ตัดใช่ไหม เหลือ2 2คูณ100ก็เป็น 200 ก็เป็นบวก 200 s ก็เท่ากับ 300 เมตร นะครับ s ก็เท่ากับ 300 เมตร หรือนะครับ เราอาจจะใช้สูตรนะครับหรือ สูตรตัวไหนได้อีกตัวนี้ก็ได้ใช่ไหม ก็คือ ได้ไหมตัวนี้ ลองดูไหมก็คือ u เป็น 10ตัวนี้ไม่ได้กำหนด v นะครับพอไม่ได้กำหนด v ก็คือเราก็ใช้สูตรตัวนี้ไม่ได้ก็คือสรุปแล้วก็คือ ใช้ได้สูตรที่ 1 สูตรเดียวนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมา คราวนี้เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 4 นะครับอนุภาคหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีเมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาทีปรากฏว่าอนุภาคเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 30 เมตรต่อวินาทีอยากทราบว่าอนุภาคเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าใด อันดับแรกเราก็เขียนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างนะครับ ก็มี u นะความเร็วต้นเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ ความเร็วเอาค่า t ก่อน t นะครับเวลาเท่ากับ10 เซกนะไอ้15 เซกนะครับกำหนดมา5 เซก 5 เซก เสร็จแล้วก็ความเร็วปลาย v เท่ากับ 30 เมตรต่อวินาทีนะครับ โจทย์ต้องการหา s นะครับว่าเท่ากับเท่าใด เราก็ดูสูตรไหนนะครับที่มี u มี v มี t นะครับเพื่อหา s เราก็จะรู้ว่าอ๋อ สูตรนี้นะครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 คูณ t นะครับ u เขากำหนดมาก็คือ 20 v คือ 30 ส่วน 2 นะครับ t ก็คือ 5 นะครับ อย่างที่พี่บอกก็คือการที่เราจะเลือกใช้สูตรนะครับเราก็ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมานะครับ ตัวแปรที่กำหนดมามันสอดคล้องกับสูตรไหน อันนี้ก็มี u มี t มี v นะครับหา s สูตรตัวนี้ก็มี u มี v มี t นะครับ มันก็เลยทำให้เข้าสูตรนี้ได้ง่ายนะครับ สูตรที่ 1 ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้กำหนดอัตราเร่งมา ตัวนี้ s เราก็ได้เท่ากับ 50 ส่วน 2 คูณ 5 นะครับ ก็เป็น 125 นะครับ ก็คือ 25 คูณ 5 นะครับ 125 เมตร ข้อนี้ก็ตอบระยะทางนะครับ ของอนุภาคที่เคลื่อนที่เท่ากับ 125 เมตร ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการเลือกใช้สูตรในการคำนวณนะครับ สูตรในการคำนวณเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 สูตรด้วยกันนะครับ ก็พี่ก็แสดงวิธีทำโจทย์ตัวอย่างให้ดู ก่อนที่จะจบในส่วนคลิปนี้นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ใน EP นี้ก็อยากให้น้องทบทวนนะครับ ว่าสูตรการเคลื่อนที่แนวตรงมีทั้งหมด 4 สูตรนะครับ ที่เราใช้กันก็คือ s เท่ากับ ut บวก 4 2 at กำลัง2สูตรที่ 2 ก็ s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 คูณ t นะครับ สูตรที่ 3 ก็ v เท่ากับ u บวก at สูตรที่ 4 นะครับ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก2 as เราพยายามเขียนสูตรให้ได้นะครับ ก็อย่างที่พี่บอกก็คือข้อจำกัดก็คือ ถ้าเราจำสูตรไม่ได้ เราก็จะทำ โจทย์แนวข้อสอบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องฝึกเขียน สูตรต่างๆ เพื่อให้ จำได้นะครับ เวลาไปสอบเราก็จะได้ทำข้อสอบได้ <coughs> ในส่วนของ EP นี้พี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากน้องๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ